สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเรจากช่อง Ray CH นะคะ คลิปนี้จะมาสอนวาดโครงหน้าของผู้หญิงค่ะ เราก็จะมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นไปด้วยกันเนาะ ตั้งแต่วาดยันลงสีเลยค่ะ เรจะสอนแค่พื้นฐานวาดคร่าวๆนะคะ ไม่ได้เจาะลึกถึงรายละเอียดยิบย่อยขนาดนั้นเนาะ งั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ บัตรที่เรใช้เรได้แจกไว้ในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสามารถไปตามโหลดกันได้เลยนะ วิธีการวาดโครงหน้าของเรจะใช้แค่การวาดเส้นอยู่แค่ 3 อย่างเองค่ะ นั่นก็คือ วงกลม เครื่องหมายบวก แล้วก็สามเหลี่ยมค่ะ อย่างแรกเลย เราก็ต้องวาดวงกลมนะคะ เรวาดไม่ค่อยกลมเท่าไหร่เนาะ ก็เลยใช้เป็นเครื่องมือวงกลมอัตโนมัติของ Procreate หลังจากนั้นเราก็วาดเส้นแนวตั้งค่ะ วาดเส้นแนวตั้งเพื่อที่จะกำหนดจุดของปลายคางนะคะ แล้วก็วาดเป็นเส้นแนวนอนให้มันเป็นตัวบวก เส้นแนวนอนเราวาดเพื่อที่จะกำหนดระยะสายตาของเราค่ะ หลังจากที่เราวาดเส้นแนวนอนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะขีดเส้นทั้งสองข้างมาประกบกันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะ เสร็จแล้วต่อไปจะเป็นการกำหนดตำแหน่งของปากนะคะ ขีดเส้นมาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ใครมันดิบรถแบบนี้ เสร็จแล้วก็วาดให้เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ค่ะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะวาดตำแหน่งของหูนะคะ จะเห็นว่าระยะสายตาของเราจะอยู่ใกล้ๆตำแหน่งเดียวกับปลายหูค่ะ แล้วก็ตรงจุดตัด2จุดนะคะ เป็นจมูก แล้วก็เป็นปากค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ที่เหลือเราแค่เก็บรายละเอียดเส้นนะคะ ก็ลบเส้นที่เราไม่จำเป็นออกค่ะ ด้วยความที่เรรู้สึกว่าโครงหน้าที่เรวาดมันค่อนข้างที่จะแหลมไปหน่อย เรก็เลยมีการวาดปรับเส้นให้มันดูแบบว่าดูโค้งๆดูมนกว่านี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างเลยนะคะ ในการวาดตัวของผู้หญิงเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะคอ ความกว้างของคอจะค่อนข้างเล็ก เล็กกว่าผู้ชายค่ะ จะมีความเรียวบางเนาะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการวาดตานะคะ ตาของผู้หญิงนั้น เรจะใช้โครงของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วก็กำหนดลูกตานะคะ ตำแหน่งของลูกตา แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการวาดขอบตาค่ะ แล้วก็วาดเติมรายละเอียดของใบหน้าไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เลก็จะปรับเวลาให้มันเป็นแบบ speed paint แล้วนะคะ ก็เท่านี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่มีอะไรต้องสอนเพิ่มแล้วเนาะ สำหรับคนที่ฝึกวาดบ่อยๆแล้วมันก็จะเริ่มชินแล้วเนาะ แล้วก็จะมีการลดขั้นตอนการวาดบางอย่างทิ้งไปได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการที่จะวาดโครงหน้าของผู้ชายนะคะ เลก็มีการทำคลิปไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วค่ะ สามารถกดเข้าไปดูได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากเลยค่ะ ถ้าหากว่าการสอนของเลนั้นเป็นประโยชน์กับใครเลก็จะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย